เจ็บแฮง
เจ็บแฮง
โดย
แล้วมันได้ไข้บ่ตอนที่ว่าอั่นเวลาเจ็บน่ะ
ไข้
คันคือว่ามันไข้แล้วมันจั่งเจ็บบ่
โดย
คันคือว่ามันแวบนี่ก็บ่ได้เจ็บบ่ลูก
บ่ได้เจ็บ
โอ้
เจ็บแต่ตอนมันไข้
เจ็บแต่ตอนมันไข้
ไข้ขึ้นแล้วก็ไข้
เออ ไข้ขึ้นแล้วก็ไข้ เป็นไข้บ่
อืม โดย
โอ้
แล้วก็เมื่อยลงบัดนี้
เมื่อยลง
อืม
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับมุกดากับพี่แหละทุกคนเลยอ่าอยู่บ้านน้องไอเดียเพิ่นก็คือซึ่งมื้อนี้ทางมุกดาก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องไอเดียเพิ่นเนาะแต่ว่ามาก็อ่า มีทางครอบครัวอันน้องหญิงยาวเพิ่นทุกคนเลยเพราะว่าอัน แม่เพิ่นว่ามีน้องผู้หนึงอ่ะบ่สำบายแต่มุกดาก็พังบ่คักเนาะตอนนั้นก็ถ่ายทำอยู่ทุกคนเลยเดี๋ยวอันน่ะทางมุกดาสิเข้าไปเยี่ยมยามถามอาการทางอ่าน้องๆทั้งห้าคนเนาะโดยไปเบิ่งไปชมนำกันโดย มากับบ่าวถาคือเก่าอ่ะสำบายดีบ่าวถา
โดยสำบายดีสามมุก
โดยเอ้ย
โดย
เฮ็ดเป็นแว่นนี่แท้เนาะ
อ๋อว่าจังไหนเนาะ
โอ้ย เซาๆๆเอออย่านะเขาบ่หยอกกันนะ
<laughs>
เข้ามาเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดมาจั่งใด เออพุ่นน่ะ อ่าๆสำบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดี
เด้อป้าตู่พอเพียงเฮียงหน้ากันนี่ดิ
สบายดี สบายดีทุทุหลัง
<laughs> อ่าใช้ผีผีมานั่งทางผีมาแม่มุกสินั่งตัวนี้บัดนี้ มามาพี่ไปไปไปนั่งพุ่นเออ เออเอา อ่า อึ๊บเอ้
กินลูกแล้วลูกพูดแล้ว
ย
นะ
โห อ่าสบายดีเด้อทางนั้น <laughs> บ่าวโอลี่ทุกคนเลย <laughs> เด้อ อ่าเป็นอะไรบัดนี้กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาแล้วบ่นี่
แล้ว
กินแล้ว เออ กินได้ยังกินลูกฮะ
เฮ็ดเก็บเฮ็ด
แกงเฮ็ด
โดย
ว้ายว่าเป็นตาหยาน้ำเธอเฮ้ย ปองปลาก็มาบาดนี่แกงเฮ็ดก็มี
เสียง
ผู้นี้ได้ซะ <laughs> ปองปลาคือเก่าอะโอ้ยอย่าไปยมเว้ยลูก
อยากจะลิ้นสาบ
เฮ้ยอย่าไปลื้ออย่าไปดื้อได้เบิ่งมึงนี่มึงแน่มึงแน่ปลาลุงน่ะเพิ่นเบิ่งอยู่ได้นี่
ทุแม่ลูกทุปลาลูกนะแม่ สบายดีปลาลุงจะลูกละ
อืม โดย อ่าได้ยินข่าวมาผู้ใดเอ่ยที่ว่าบ่สำบายนะ
พูดนี่แหละ
โอ้อีหล่าบ่ลูก
แม่
เป็นหยังหั่นลูก
อืม
คอเป็นหยังเจ็บบ่เลยแนวใดบอกเพิ่นแหละ
เจ็บ
พี่ก็มานั่งใกล้ๆเจ็บนะ
เจ็บ เจ้าเจ็บน่ะเจ็บแบบใดลูก
เจ็บแบบคัดเลย
คัดเลย
โดย
โอ้จะเป็นมาแต่ดนแล้วบ่ลูก
โดย
อืมเป็นได้จักปีแล้วฮะ
ปีหนึ่งแล้ว
หรือว่าหาก็เป็นบ่
โดย
หาก็เป็นหรือว่าได้ปีหนึ่ง
โดย
<laughs> ได้ปีหนึ่ง
โดย
ได้ปีหนึ่งหรือหาก็เป็น
หากะเป็น
หาก็เป็น โอ้ มันมันเป็นลักษณะแบบใดลูก
เจ็บเจ็บแล้วนอนแล้วมันคัด
เจ็บๆแล้วนอนละคัด
โดย ถ้ามันใหญ่แล้วมันสิเป็นไข้
เอ้ามันมีมันใหญ่นำบ่
โดย
โอ้แบบมันตึงขึ้นบ่ลูกหรือแบบใด
มันตึงขึ้น
มันตึงขึ้น
โดย
มันเป็นอยู่ไสลูกเบิ่งเบิ่งดูบอกแม่มุกดู
โดย
แต่ว่าตอนนี้หั้นมันบ่ได้ตึงบ่
โดยไข้แน่แล้ว
ไข้แน่แล้ว แล้วช่วงไหนลูกที่ว่ามันตึงหะมันตึงทุกมื้อบ่
โดย
มันตึงทุกมื้อเลย
บางมื้อก็แวบ
บางมื้อก็แวบ
โดย
แบบช่วงที่แบบว่ามันตึงนี่เจ้าเจ้าเจ้าอ่ากินหยังลูกกินพิษบ่หรือว่าเจ้าเฮ็ดเวียกบ่หรือแบบใด
เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียก
โดย
แบบเฮ็ดเวียกหนักแบบอ่าเฮ็ดเวียกหลายแบบนี้บ่
โดย
โอ้แล้วมันเป็นบ่ลูก
โดย
อืมเป็นข้างใดกับข้างใดอะนะ
ข้างนี้กับข้างนี้
เป็นเบิดสองเลย
โดย
เออ
เวลาเจ็บแล้วมันสิไข้ขึ้นเลยนะ
โอ
เจ็บแล้วก็ไข้ขึ้นไข้ขึ้นแล้วก็เมื่อย
้ อืม
เมื่อยแล้วก็บ่อยากเข้าอยากน้ำแล้วบัดนี้นะ
โดยอ้าวแล้วได้ไปหาหือหาหมออยู่บ่เซย
มันยากนำเงินบ่มีเงินพาไป
โอ
หาได้ก็พอได้แต่ซื้อข้าวนะ
้ บ่มีเงินพาลูกไปเนาะ แต่ว่าเป็นมานี่อะถามแม่อีกเทื่อหนึ่ง <laughs> ได้เท่าใดแล้ว
ก็ ซักยาวัคซีนนั่นประมาณสองสามเดือน ก็สิเริ่มแบบเริ่มเริ่มต้นเนี่ยสิคันก่อน
โอ้อาการน้องเพิ่นนี่แม่นบ่
คัน แม่นคันคันเจ็บๆแล้วก็ต่อมาเฮาเริ่มเฮ็ดเวียกเนาะบัดนี้แบบเด็กน้อยเขาไปหาเฮ็ดหาหอยว่าซั่นซะ
โดย
ไปมาเมื่อยแล้วก็ไข้ไข้แล้วมันก็สิเจ็บอีกเจ็บแล้วก็ไข้ขึ้นมาในคอนะ
อืม
แต่หลังจากเซาเจ็บแล้วมันก็สิแวะ
หลังหลังจากพูดมาพี่นี่ได้จักเดือนแล้วเอ่ย
ก็ แต่ปีแล้วนี่แต่ช่วงมันเดือนแปด
แต่ปีแล้วนี่
เดือนแปดนี่สิหนักแฮง
มันก็เหยียบปีหนึ่งแล้วเด้นี่
แม่น
อ้าวแล้วปีกายนี่แบบว่ามันอาการมันเป็นในแบบบ่ได้ไปหาหือหาหมอเทื่อบ่เป็นตั้งแต่มาเป็นปี
ก็ บ่ได้ไปก็แบบเฮากับขาดเคินเรื่องเงินคำเนาะข้าวน้ำ
อื
ทำได้ก็ได้แล่นซื้อข้าวซื้อน้ำมักพริกตั้งนัวหั้นนะ
ม โดย
บ่พอได้ไปหาหาหมอ
อื
เงินเล็กน้อยๆเพิ่นไปหาหมอบ่ได้หั้นนะ
ม โดย บัดนี้หั้นก็ตั้งแต่พู้นมาก็บ่เคย อั่น พานางน้อยไปหาหมอจักเทื่อ
ก็บ่เคย
แล้วได้กินหื้อกินยาอยู่บ่ซะเอื้อย
กินแต่ชาปลาร้าหั้นแหละกิน
ยาพารา
แม่น
แล้วมันบรรเทาอยู่บ่ซะอีหล่ะ
มันเฒ่า
เซาเจ็บอยู่บ่
เซา
โอ้ซะ
บางเทื่อก็เซาบางเทื่อก็บ่เซา
อือฮึ
เป็นช่วงหว่างสองสามอาทิตย์คืนหลังนี่
อันที่แบบว่าอาการหนักบ่
แม่น คือว่าอาการหนักแรง
โอ
แบบว่าง่าย้ก็ถ้าว่าเวลามันขึ้นจะคล้ายๆกันกับตีนจักนี่นะมันเฮ็ดกบโดกอยู่นะ
โอ้
เลยจังว่าฮู้จักว่าลูกหนักหั้นนะ
อืม
ก็สิจมเจ็บตะคอหั้นแหละ
เอาเอา เป็นหยังลูกเป็นหยังฮะเป็นหยัง
เออบ่ให้บ่ให้ใกล้เอื้อยเพิ่น
โอ้ เป็นหยังอะนะแข้งเจ้าเป็นหยังอะนะคือเฮ็ดเป็นตาย้านแท้นะฮะ
โอ้ย อันนี้ก็จักสิแม่นเพียงเอายาเพียงใส่ก็บ่เซาน้ำคันแล้ววะ
โอ้ระมัดระวังเป็นแผลช่วงนี้ยามเช้าเนาะบ่ทาเพิ่นก็เป็นอันแผลในหน้าแข้งนี่ก็ยังบ่เซาบัดนี้หามามาหนักนี่ช่วงจักมื้อก็เอื้อย
แม่ สามประมาณสามอาทิตย์ขึ้นหลัง
สามอาทิตย์ขึ้นหลัง
แม่
อ้าวที่หนักสุดนี่คืออาการแบบใดลูกมันเป็นแบบใดแบบอาการหนักสุดอันที่ว่าอันเป็นมานี่แบบมันไข้บ่
โดย
โอ้แบบอยู่ซื่อๆมันก็เบ่งขึ้นบ่หรือแบบใดอะนะลูก
เบ่งขึ้นอยู่ซื่อก็
บางเทื่ออยู่ซื่อก็เบ่งขึ้น
โดย
เบ่งขึ้นแล้วบัดมันมันมีอาการเจ็บบ่
โดย
อืมมันมันเบ่งนี่มันเบ่งขึ้นเบิดสองข้างเลยบ่
โดย
เวลาเจ้ากินข้าวเลยสรุป
กินข้าวก็อยากแค้นแน่
แค้น
โดย
โอ้แบบคือว่ามีอิหยังอยู่อยู่ใน
กินกินแล้วบ่ลง
แบบคือว่ามีอิหยังอยู่ในคอแบบนี้บ่ลูก
โดย
เอออือๆบ่แม่นเป็นโรคไทรอยด์ไปจักบ่เอ่ย
<laughs> ยังบ่ฮู้เนาะแบบเราบ่เคยไปกวดจักเทื่อ
เออแล้วค่าไปกวดนี่การใช้จ่ายได้เอ่ยแพงบ่
ก็บ่ฮู้คือกัน ตัวนี้ก็แบบเราก็ยังบ่เคยประสบการณ์เนาะแบบนั้น้
โอ บ่เคยบ่เคยไปหาหมอเทื่อเนาะ
โดย
อืมแบบว่าอะถ้าสมมุติถามแบบอันแบบเป็นเชื้อไทรอยด์นี่ในในครัวเรือนนี่มีคนเคยเป็นบ่แบบเชื้อสายนี่
ก็ แบบน้องสาวก็เป็นทั้งสองคนหั้นนะก็อีกคนหนึ่งก็ไปปาดแล้ว
อืม โอ้อันผู้อันชื่ออันผู้เอื้อยน่ะชื่อหยังเกาะ
ผู้เอื้อยผู้อันไปปาดน่ะชื่อพิมพ์
โดย โอ้เอ้ยพี่มันที่ว่าอันน่ะได้ทางบ่เตียงเพิ่นได้เผยแพร่ออกไปหั้น
แม่น
โอ้แล้วก็กับอันน่ะสาวหยังสาวแพรวา
สาวแพรวา
สาวแพรวาก็จะเป็นอ่าหลานสาวเนาะหลานสาวของน้อง
แม่น โดย
แล้วบัดนี้หั้นอันทั้งอ่าหลานสาวทั้งสองน่ะคือเป็นไทรอยด์เบิดเลยบ่เอ่ย
แม่นเพิ่นว่าเป็นไทรอยด์
โอ
แต่อีกอีกค้นหนึ่งน่ะบ่อีกคนหนึ่งน่ะเพิ่นเอิ้นว่าเป็น ที่แรกเพิ่นว่าว่าเป็นต่อมหมักเหลือง
อ่าๆ
บัดแล้วเพิ่นว่าเป็นมะเร็งไปซังแล้วก็บ่จักนำเพิ่นหั้นนะ
อืมแล้วบัดมาบัดนี้เป็นมะเร็งละ
มันแบบมันใหญ่เกินได้มันหลายปีแล้ว
โอ้
มันหลายปีแล้วมันใหญ่เพิ่นไปปาดเพิ่นว่าว่าประมาณส่ำไข่ไก่พุ่นแหละ
อืมแล้วลักษณะตอนตอนที่สาวแพรว่าเป็นเนี่ยเซยแบบเป็นลักษณะอันเดียวกันบ่
ก็อีกคนละแบบได้ผู้นั้นนะ
คนละแบบอีก
แม่นอีกอันน้องสาวผู้หนึ่งนั่นเพิ่นเป็นเบิดทั้งสองข้างอันนี้
อื
แล้วก็มีในขี้แห่แน่
ม เออ
บัดน้องสาวอันผู้แพรว่าเพิ่นเป็นแต่ในคอนี่ด้านเดียว
ๆโอ้แบบเป็นกะล่อนกะล่อนคือของนางน้อยนี่บ่
แม่นผู้อันข้องผู้ซื้อพิมพ์นะแบบเดียวกัน
โอ โอ้บัดของคนซื้อพิมพ์น่ะแบบเดียวกับน้องน้อยนี่
โดย
แต่ว่าผู้แพรว่าน่ะบ่คือแม่นบ่
บ่คือผู้นั้นนะเพราะว่าเพิ่นเป็นที่แรกมันเพิ่นสิคันคันแบบนั้นแบบเดียวกันกับน้าสาวนะ
โอ้ อื
คันซะก่อน
ม อืม
คันแล้วก็เวลาอันเจ็บแล้วสิเมื่อยนะเมื่อยกับไข้
ๆโดย
ก็เป็นแบบอาการเดียวกันเลยนะมาอันสันนิษฐานว่านะ
โอ
ก็ยังบ่เคยไปกวดแบบเดานะ
้ แบบว่าคือเดาเอาเพราะว่าในเชื้อสายของตัวเองนี่มีโรคตัวนี้อยู่แล้ว
แม่ โดย
แล้วพอลูกเป็นมาแล้วก็เลยอ่าเดาเอาแบบว่าอ่าอาการน่ะมันคือกันแบบนี้บ่เอ่ย
โดย
อืม
ก็เขาเอาแล้วเนาะคำผู้ใหญ่เพิ่นเป็นเพิ่นก็สิรู้จักการเว้าการว่าเนาะนี่เด็กน้อยเป็นก็เฮาบ่จักนำเพิ่นเนาะ
อืม
บางเทื่อก็เป็นแห้งก็บ่เว้าบ่ปาก
โอ
นั่ง้ เงียบนอนเงียบอยู่
โดย
บ่อยากข้าวอยากน้ำมากินก็สิแค้นคือเพิ่นเว้าหั่นแหละ
โอ
มัน้กินแบบบ่อยากลงนะคือมีเว้าง่ายคือมีก้างคาคอเพิ่นเว้าหั่นนะ
บ่อีหล่ะ
เป็น
โดย
โอ้แบบกับหลาบเลยบ่
ลงคอ
โดย
โอ้โดยโดยเนาะอ้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้ยาน่ะกินแต่ยาพาราบ่
แม่น
โอ
ก็เวลาเพิ่นไข้เนาะก็ซื้อแต่ยาพาราแล้วกิน
้ แล้วอันไปไปถามอันน่ะสาวแพรวาอยู่บ่ตอนตอนที่เพิ่นเป็นน่ะเพิ่นกินยาหยังแหน่เอ่ย
ก็เพิ่นก็เริ่มต้นเพิ่นก็กินยาพาราไปว่าซั่นแล้วเพิ่นก็ได้กับยาแก้ปวดเพิ่นว่า
อืม โอ
แต่ว่าเป็นก็คือช่วงนั้นเนาะเฮาอั่นซักยาก็ซักช่วงไข้หั่นเด้
้ โดย
ก็คือเก่า
อืม
เวลาอันเซาเมื่อยเพิ่นจะเซาเองเพิ่นหั้นนะ
โดย
แบบเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
โอ
ถ้าเฮ็ดเวียกนี่สิเป็นโรคแบบคือในครอบครัวแบบขาดเคินข้าวเนาะแบบแล่นหาแบบนี้ล่ะหาหน่อไม้หน่อมันไปตลอด
้ โอ้คือ เออ เป็นได้ซะข้าวน้ำซ้ำปลาได้ซะเดี๋ยวนี้นะ
ก็ยังได้กินอยู่ยังประมาณสิบเจ็ดโลแหละ
เออโดยลูกก็มาเป็นเนาะบัดนี้เงินคำกำแก้วก็บ่มีทุกคนเลย
โดย แต่บ่มีข้าวกินก็ยังอุกแล้วเนาะผัดลูกยังมาเป็นนี่แฮงตื้มบัดนี้
โอ้เจ็บเป็นเด่นอุ่นนี่แฮ่งแล้วเลยเนาะไปหาหืดหาหมอมันแฮ่งแล้วเลย
แม่น
มันบ่ได้ถือคิงไข่นำบ่ลูกฮะ
บ่ได้ถือ
บ่ได้ถือคิงไข่นำบ่
โดย
โอ้มีแต่มีมีแต่ผู้เดียวนี่บ่ที่เป็นนำอะเอื้อย
แม่นผู้เดียวนี่แหละเป็น
โอ้น้องน้อยนี่คือบ่ได้เป็นหยังบ่ลูก
โดย
คือสำบายดีแม่นบ่
โดย
โอ้
อยาก
<laughs> อืม
อ่ะวันนี้ไม่ปาก
<laughs> แอบแม่นะผู้น้อยน่ะเนาะ แล้วคือตอนนี้เด้ลูกเจ้าเจ็บบ่ตอนนี้มีมีอาการเจ็บอยู่บ่ตอนนี้มันมันเจ็บตลอดเลยบ่หรือแบบใดลักษณะมันบอกเราเบิ่งดูค่ะลูกมันเจ็บตลอดบ่หรือแบบใดมันบ่ได้เจ็บตลอด
บ่ได้มี มันบ่เจ็บตลอด โดย
โอ้แล้วมันเจ็บเป็นช่วงบ่เจ็บแบบใด
เจ็บเป็นช่วง
ช่วงช่วงที่เจ็บนี่มันมันมีลักษณะแบบใดลูกในคอน่ะ
เจ็บแรง
เจ็บแรง
โดย
แล้วมันได้ไข้บ่ตอนที่ว่าอั่นเวลาเจ็บน่ะ
ไข้
คันคือว่ามันไข้แล้วมันจั่งเจ็บบ่
โดย
คันคือว่ามันแวบนี่ก็บ่ได้เจ็บบ่ลูก
บ่ได้เจ็บ
โอ้
เจ็บแต่ตอนมันไข้
เจ็บแต่ตอนมันไข้
ไข้ขึ้นแล้วก็ไข้
เออไข้ขึ้นแล้วก็ไข้เป็นไข้บ่
อือ โดย
โอ้
แล้วก็เมื่อยลงบัดนี้
เมื่อยลง
อือ
อืมเจ้าเป็นล่าสุดนี่แต่โดนแล้วบ่อีหล่ะ
แต่โดนแล้ว
มันเป็นอาการไข้นี่นะแบบว่าเจ็บนี่นะเป็นแต่โดนแล้ว
โดย
โอ้แล้วแล้วซุมื้อนี้เดะซะยังยังเจ็บอยู่บ่ค่าค่าจากพุ่นมาพี่นี่จักมื้อแล้วหั้นลูก
หลายมื้อเติบ
หลายมื้อเติบโอ
โดย
้ก็คือช่วงนี้หั้นแบบบ่ได้ไปทางใดแล้วก็คือไข้แหน่บ่หรือแบบใด
ไคแน่บ่ได้ไป
แบบบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักน่ะคือบ่ได้เจ็บปานใดแบบนี้บ่ลูก
โดย
อืมแบบคือเจ้าไปเฮ็ดเวียกแบบประเภทแบบใดลูกที่แบบว่าอ่ามาแล้วแบบว่าแบบคอมันไข้อะ
ลกกล้า
ลกกา
แล้วก็ฟืน เอาฟืน
เอาพื้น
โดย
โอ้คันแบบเจ้าเฮ็ดของหนักนี่แบบอ่าอันนี้มันสิขึ้นบ่ลูกอืมบ่
โดย
เวลาเฮ็ดเวียกหนักแล้วมันสิอั่นมันสิเจ็บแม่นบ่ลูก
โดย
อืมอือๆแต่ว่ายานี่กินยาแต่ยาพารา
โดย
บ่ได้เคยไปหาหืดหาหมอจักเทื่อเนาะ
บ่เคย
โอ้คือสันนิษฐานว่าอั่นว่าเป็นโรคไทรอยด์เพราะว่าคือในเชื้อของเจ้าหาอันมันมีมาอยู่แล้วแบบนี้บ่ลูก
โดย
อืมไปหาหมอก็แต่ว่าแต่ว่าความเป็นจริงก็คือว่าบ่รู้ว่าเป็นไทรอยด์แท้บ่เนาะแต่ก็คือแบบสันนิษฐานเอาเพราะว่าอ่าแบบเชื้อสายว่าซั่นซะเนาะและเพิ่นเคยเป็นของโรคไทรอยด์คือจั่งอ่าสาวแพรวาและก็สาวพิมพ์เนาะก็หลายๆคู่หลายๆคนก็น่าจะอ่าเคยเห็นคลิปเนาะทางช่องเบาเตียงก็หลายๆช่องที่เข้าไปถ่ายทำเพิ่นเพราะทางเพิ่นนี่ก็เป็นโรคไทรอยด์คือกัน คันคือว่าภาษาบ้านเราก็เอิ้นว่าคอกินเลือดเนาะ
โดย
อืมแต่ตอนนี้หั้นบ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังบ่ลูกบ่ได้ถือคิงไข้บ่
บ่ได้เมื่อย
บ่ได้เมื่อยเนาะ
โดย
อืมโดยอาสาแม่มกเดี๋ยวแม่มกสิเอาเงินอ่าซอยเจ้าส่วนอ่าผักส่วนเบื้องต้นก่อนเด้อเอาไว้ให้เจ้าซื้อยาเด้อลูกเด้อ
โดย
โดยก็ก็ไปถามอันอันน่ะก็ถามผู้ที่อันอันน่ะคือสาวแพรวาน่ะอาการเพิ่นน่ะลูกเพิ่นกินยาหยังแหน่
โดย
อ่าเดี๋ยวแม่มกสิเอาเงินไว้ให้เจ้าหนึ่งแสนกีบเด้อลูกเด้อเอาไว้อ่าซื้อยาอ่าพักส่วนเบื้องต้นก่อนนะลูกเด้อ
โดย
อ่าเอาลูกอะโดย
แม่มุกขอบใจเด้อ แม่มุก
โดย
เอาเงินให้น้องกิน ขอให้แม่มุกอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้แม่มุกร่ำรวยไปมื้อหน้าเด้อ ถ้าแม่มุกเอามาให้น้องกินส่ำใดก็ขอให้ไหลคืนไปหาแม่มุกร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ ขอขอบคุณขอบคุณเด้อแม่มุกที่เอามาเงินให้น้องหญิงเหยา
สาธุ
ขอให้แม่มุกอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้แม่มุกร่ำรวยไปมื้อหน้าเด้อ ขอให้แม่มุกอยู่ดีมีแรงเด้อสา
สาธุ
แม่มุกขอบใจเด้อแม่มุกที่เอาเงินมาให้ ขอให้แม่มุกอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้แม่มุกร่ำรวยไปมื้อหน้าเด้อ ขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเด้อ ถ้าแม่มุกมาให้ลูกส่ำใดขอให้ไหลคืนหาแม่มุกร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดย
ขอบคุญขอบคุณเด้อแม่มุกที่เอาเงินมาให้น้องหญิงเหยา ขอให้แม่มุกอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้แม่มุกร่ำรวย เดินทางความตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
โดยสาธุเนาะก็ขอบใจขอบใจก็ก็เอาเงินส่วนนี้ก็ไปซื้อยากินก่อนเด้อลูกเด้อ
โดย
อ่าถ้าว่ามื้อหน้าแม่มกเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่แม่มกสิมาเบิ่งอาการเจ้าใหม่คันคือว่าบ่ดีบ่เซาก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
คันว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือมาช่วยหรือว่าให้เงินอ่าไปหาหืดหาหมอก็แม่มกสิเข้ามาหาเจ้าใหม่เด้อลูกเด้อ
โดย
โดยอ่ะจั่งใดก็แม่มกก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยอ่ะสำบายดีป้าลุงเด้อลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุง
โดยอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปเพียงส่ำนี้ทางน้องเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าเป็นมาได้ปีกว่าแล้วแต่ว่าอาการมันยังบ่หนักก็พอตกมาปีนี้ก็ถือว่าอาการอ่าหนักแต่ว่าทางครอบครัวก็หาเช้ากินค่ำก็คืออ่าบ่มีเงินไปหาแพทย์หาหมอเนาะก็คืออยู่ไปมื้อๆก็พอกินยาบรรเทาไปเด็กน้อย ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยท้ายนี้สาวมุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี